ก่อนลำลากันแล้วพี่น้อง
ไปพี่นิดโชคดีร่ำรวย อยู่ดีมีแฮงเดินทางปลอดภัยเด้อจ้า
เอาด่านเฮีย
ไปเลยเด้อบัดนี้
ไป
เออพี่ดา
<laughs>
มาใหม่
คือสิบ่ละ
พี่นิดเพิ่นสิกลับบ้านสาวร้อยไปส่งจ้า บุ้ยร้อยเป็นพรีเซนเตอร์สิ <laughs> สุดยอดเลยเนาะพี่นุช <laughs> ไป
ไปเบิดเนื้อน่ะรถเนอะเอารถไป
อืมไปเดินทางปลอดภัยพี่นิด คือทางพุ่นน่ะ
รถกันนะ
โอ้ยพี่หวานเห็นลำรา ไปเดินทางปลอดภัยพี่หวาน บ๊ายบายพี่
เจอกันปีหน้า
โดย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 
ปีหน้าต้องมาหานะ
โดยโดย โอ้โดยโดยโดย คือทั้งพี่พี่ ของทั้งพุ่นน่ะของหลายบ่ คือทั้งพี่ เอาโอ้ยโอ้ยอย่าเพึ่งไปโอ้ย
ไปเลยได้
บ๊ายบายเด้อพี่เด้อ
ไปข้ามฝั่งไทย
โอ้ยอย่าเพึ่งไปโอ้ยอย่า อย่า อย่าอย่า ไปเจแลเฮากะเข้าป่า เข้าป่าแล้ววะเฮ้ย
คนป่า
อืมคนป่าเข้าป่านมใหญ่
โอ้ยหมด
ไปหาเห็ด
เมื่อยดิ
ไปแล้ว เบิ่งสุเพิ่นสิตีท้าย นั่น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 
สายเสร็จ
โอ้ย เฮาย่านแบบว่าเร่งเลยมันตีท้ายใส่หัวน่ะนะ เอาได้อีดอก เอาเอาคือถอย
มันโง่บ่ได้
เรื่องอย่าง
แม่นบ่ลืมของบ่
ไปเนาะเรื่องไปไทย
ปาด เอ้ยบุญสิพาไปพาด
ใครเคยกินซีมือเจบุญคะเราเคยพา
มัก ตาลบุ้ยเอ้ยบุญสิพาให้เฮากินแม่นบ่ เอ้ยบุญ
แสดงว่าบุญบ่เอื้อละ
เนาะเป็นไง
ใครจะมาหาผ้ามาให้ได้น่ะ
เอ้ยเอ้ยบุญ เอ้ยบุญเจ้าผ้าเป็นผ้าให้เฮากินเนี่ยเฮาผ้าบ่เป็นได้
เอ้ายังแล่นมาใหม่เพื่อน
ลืมใช่ไหม
ยัง
ไม่มาเพื่อนเปล่ายังรับยังมาเอายังยัง
ไปทางใดละลืมหน้าลืมหลัง
ไปอยู่ที่ห้องใช่เลยนะ
ไหล
เมื่อเธอพวกจะแลน
มีของหนักบ่จะเอารถเข้ามาน่ะ
ยังจะลืมยังลืมยัง อีหยังเหรอ
ลืมยังคะลอย
ลืมนี่กันเนอร์
รีเทนเนอร์นิสัย
ไม่ใช่เลย
โอ้ยเดียวนั่นนักหนา
แม่อัดปากใช่บุญว่า
เดียวว่าย่อนักย่อหนาเนาะ
เดี๋ยวนี้ยังเดียว
เออก็เรียกว่าอีหยัง
เขาเฮ็ดอะไรบนเขาเฮ็ดอะไรชบกู้ใส่ปากเลยบอก
ยากว่ะ
แนวอัดปากเหรอ
ลืมแอมอาร์ตปากมาซะ
แอบปากเพื่อนเลย
ป้าป้าจีแหละ
เดี๋ยวแล้วลืมยัง
เหรอ
ลงไปกินมักตาลพี่น้องเอ้ยทางพิกสารสวิงอีกได้ผม ไปไปกระบุญเจ้าสิลงไปพายให้เฮากินนะ ยินบ่ เจ้าผู้สิพายให้เฮากินนะไป
ไปบุญไปผ่ามาหมากตานะ
เออ ไปพามักตาลให้เฮากินนะไว้
เฮ้ยไป เปิดผ้าบ่ได้ปิดเลย
น้องแดดลีลอมมานี่ บาจิวโทรมาว่าไปเกี่ยวข้าวซอยบู๊ย โอ้ย อีเด็ดเมื่อไรคือเฮาก็ไม่ต้องไปกินมักตาลเนาะจิแหละ
แม่ กินหมักตาลกัน
แต่ผ้าผ้าทางก้นก้อนอันนี้ก็ดี
จ้า อ่า
กูจักไฟผ้าเฮ็ดอันนั้นทางก้นนะ
ก็ยังมาผ้าหมักตาลเป็น
โอ้ ยบ่ได้แตกดอกคันแบบนั้นนะ
ดังผ่ากว่า
บ้านะพี่น้อง
เอาไอ้บุญเจ้าก็มาลองมึงนี่เอานี่ เอาลองมึงดูเจ้า พายให้เฮากินมึงดูจักบะ
ใครคนผลอยู่ดอก
บ่าแม่นติ
เออ
นี่ชะบุญ
อืมไม่ใหญ่เฮ็ดละ
อ่อนออก
นะ
เจียก
มันอ่อนโหด อ่อน
บ่ค่อยบ่ค่อยมีต้นตาลแล้วก็พาบ่เป็นแต่ว่าเนาะที่แหละ
แม่นบ่เคยกินหมักตาล
ยังบ่เคย
ผ้าพันทางหัวมันก่อนจากพุทธภาประเทศแบบนะ
อ้าวได้ยินระบาชีบ่า
โอ้ย ก้นมันเอออันทางหัวบ่อันจะพันนะก็เดี๋ยว
อ่อนโพด
ทาง
อ่อน
ทางก้น
โคนมัน
โพด
มัน อ่อน
โอ้ยมันอ่อน นี่ ถ้ากินได้พี่น้องใครอยากมักตาลน้ำจีเลย นี่ก็เป็นคือกัน อิ๊ว
หมุนอุ้ยปุ้ย
เออ
คือไงกับเฮาแล้วผ้าน่ะเป็นอันนั้นแล้วจังว่าเฮาพาบ่เป็นเด้อ
บ่ได้ง่ายคือคิดเด้
เออ
อ
เดี๋ยวก็บอกว่าพาบ่เป็นเลย ผ้าแล้วมันหมุนอุ้ยปุ้ยนั่นแล้ว
นี่ปลาสิเข้าตา
นั่น
สิได้กินอยู่เอื้อ บ่ เฮาสิได้กินอยู่
ให้เอ้ยบุญนั่นพาให้กินยังว่า
เนาะ
เออมึงได้น่ะหมุนบ่แล้วเจ้าเฮ็ดนะมึงได้น้ำมันน่ะ
อื ม เสียดายดิเอื้อ
หูบแน่
บวมยัง
หูบน้ำมันนั่น
ดูน้ำมะพร้าวนี่เออ
หวานได้พี่น้อง
น้ำมะตาลนี่
หวานได้เด้อ
อร่อยมาก
อืมที่แหละมันแม่นบ่ล่ะนะ
ปานนั้นสิไปผ่าคายอิหยังมันเอื้อ โอ้ย
บ่ได้กินดอก
มันผ่ายากแท้เนาะ
หมูมักตาลเพิ่นกัน
มันยังอ่อนอยู่
หัวน้อยหัวใหญ่ยังอ่อนอะดีนะแม่ใหญ่
มันอ่อน
ที่เจ้าคือเอาลงมาซะ
จ้ะ
เอ้ย
เอา
เมื่อ
เอามาลา
มาลา
วานเนี่ยเขาเอาเมื่อ
ไปกินวานนี่พา
เอามาลาขืนวัน
แต่ว่า
อืม
มีชีวิตมา
อำ
ก้อนก็
พาเมื่อ
มาลาสอบ
เอามา
วานเมื่อเอา
ขึ้นต้น
แต่ก่อน
เอามาหาก้อน
ตาล
วาน
นี่พอดีเลยพอดีกิน
มันอ่อนโพดอันนี้
เนี่ยไป
นะ
อ่อนพาลำแตก
เป็นขี้มูกแล้วมันก็บุนั่น
บ่แซ่บบ่
มันจะแก้ไปเลย
จงไว้มันก็บอกแก้ดอก
อยู่เอาลงแต่ต้นมันสิมาจงไว้นี่บ่
เอาลงมาแต่ต้นเลย
อืม
ก็นั่นแหละแต่ว่า
พอมันทับกันอยู่เป็น
ขึ้นไปพันน่ะบ่นี่นะ
โอ้ยเจ๊แล้วคือ
คือเอามันจะคือกอเลย
อำมาลาขึ้นต้นไม้เก่งนะ
เอามาลา
มันคืนคืนนี้ก็ม่วง
ก้อนพออีกไม่คือ
มันเอาไม้กาดนะกกม่วงอ่ะดิ
เอามากาย
แต่มันก็ขึ้นกกม่วงแล้วมันก็ไต่ไป
บักมีเมื่อมือน่ะร้ายกว่านี้
อาพาอยู่เอื้อจะพาเป็นอยู่
ร้ายหรือบ่ร้าย
ว่าแหละ
ก็จะไปพันทางก้นคือกันได้มันก็
<laughs>
เขาบ่ให้พันก้นบ่พี่น้องก้นหมากตาล
บ่แม่นก้นคนดอก
บอกเดี๋ยวมันกลับมาอีกเด้อ
รถอำมาลาเอาไปค่ะบ่แม่น
บ่มี
อืม
บ่บ่
ไปฮอดที่ได้แล้วก็สิคืนมาบ่
ยาก
ผ่าหัวนี่แต่ว่า
เออพันทางหัวก่อน
พันหัวและพันก้นบ่
นั่นทีแหละ มันฮอดปุ๊บเลย
มันอ่อน
มันอ่อนเนาะ
อืมอ่อน
อ่อนแล้วมันบ่ได้ดอกมันก็น้ำมันก็เหี่ยวคือเก่านั่นแหละ
ให้มันซีกันนะจักหน่อยเนาะ
ถ้ามันแข็งนะ
ไอ้ที่มันแขนกว่านี้จังหน่อยเนาะ
อืม เมื่อวานตัวเขากินตัวหนึ่งแล้วพอดีนะ
อือทอนเอาสีผ้านี่พอดีแขนไอ้ซ้ำนะ
ฉันนี่ฉัน
เบิ่งเลยค่ะมาเบิ่งมาพา
เอาผ้านะได้ปะนั่นนี่ได้ปะ
แน่ถามกันอีกเลยมาแล้ว
นี่เยอะ
เออในนั่นก็ได้แล้วก็พันโคนมัน
ก็ชวนกันมากินมักตาล
เออ
ผ้าเอาออกแต่ละ
นี่
เออเออเออ
ตาเลย
เห็นบ่มีเราเฮ็ดอันนี้แหละแล้วก็งัดอันนี้บ่แม่นอยู่
ก็พันให้มันอันวิดอันแขนมันแล้วเขาก็
แล้วกินอะไร
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออนั่นแหละ
นี่ จีแหละ
มีแต่ผู้อยากกินมักตาลใช่
ข้อยสิได้กินแล้วจีแหละ
เออนั่นเด้
บ่ได้พันทางก้นคือเจ้าได้บ่แม่
เขาทำหัว
งัดมันก็เป็นในออกอันเฮางัดขึ้นนะ
เขาเห็นเขาเฮ็ดในอัน
มันอ่อน เห็นบ่เขาผ่าขายฉันสิไว้บ่
เออ นั่นแหละ
ให้เขาผ่าคายนะนะ
ไว้ไว้ตัว
โอ้ยแป๊บเดียวแค่เขาเห็นผ่าเขาก็เข้าเขาปรากฏว่า
ซอยจวดจวด
บ่ก็คือ
เออ
เลยลูกเนาะ
กันนี่แหละ
เอาเข้าปาดให้เอื้อเข้าปาดชวดชวด
เออ มันก็บ่แตก
เออ เอื้อจะเห็นนั่นน่ะ
<laughs>
ใจ
เออ มันถึงอยากอ่อน
มันแตกที่เจ้า
คันเฮางัดแห้งแล้วน้ำมันออกเบิด
อืมน่าจีแหละเว้อ <laughs> นี่
ออกเทื่อละในเออ
ยังงามๆอยู่เลย เอากิน <laughs>
นี่
อ้าวกิน
มาแล้วมา
มันก็บ่แตกคันเฮาผ่าน่ะ
เนี่ยไปเมื่อกี้กลับคืน
งัด
ให้กลับคืนอีก
ใช่ค่ะคุณ
จะ
หมดคือดูกลับคืนทยาซะ
นี่แต่
เออ
ภาษาจะ
เด้อ
ป้าแตป้าแต
มันจะพยายามเสีย
เราไปใช้เราไปดึงงัว
นี่เป็นอะไร
บ่แต่หมอนั่น
บอก
เราไปบุพอเอาคนอยาก
ไปเฮือนปลาลานนี่นะสิแม่นถ้าบ่เห็นคนสิแม่นนะครับคือ
มันเที่ยวไปเที่ยวมาที่เราลูกมันอยู่นี่นะ
อืมลูกเขาเฮียนกิน เอาอีเมยยังวะ อัน ลูกแพ้เตะเด้ออีแม่เข้ามาฉีดยาเพิ่นให้อีหยังวะ โรงเรียนของเรียนเลย
อืม
ลำบากลำบนพี่น้องเอ
ก็สิ้ได้กินเนาะ
ย
อยากกินก็บ่ได้กิน
ไปซื้อข้าวเจ้านะสี่หาตา สาบาทบ่ฮอดมักเนาะ
ข้าวบ่ พอหอด
สี่ตา แม่นบ่เอื้อย
จักแล้ว
ในบ้านโพนน่ะเด้
อืม
พี่จ๋า
สี่
ดีนะได้กินอยู่ที่แหละ
คันตัวทุ่งง่ายประชิดสิบพันสามพันพุ่น
อืม
แน่ เออ
อืม นี่เขาก็ได้เด้อเอื้อ
นี่
น่าน
งามๆหนึ่ง
เห็นบ่
เออเอาเอาบุญเฮ็ดให้เราเบิ่งนี่
เอองาม
เฮ็ดบ่เป็น
พาเบิ่งดูพาเป็นอยู่ เอาลองเบิ่ง
ในผ้าพันมือในผ้ามักตาลในผ้าพันผ้าเออ
มันข้าวเป็นดอกมันเคยได้ มาละค่ะ มาที่หายหาย
แล้วก็หา หาผ้าให้เป็นนึกว่าสิไป
<laughs>
เออก็นึกว่าสิผ้าได้หาผ้า
ผ้าบ่
เออ
ซะจบดี
เออบุญ
หาหาหาย
เออ
หาผ้าให้
เอาผ้า
ว่า
ยายรวยไปคนเดียวบ่เลี้ยงงัวมัน
ว่าซั่นเอา
อืม
โอ้
มึงไปเป็นเดียว
พอนั่นละ
อันเราที่
ว่าแล้วก็พูดพูดไอ้ว่าแล้วก็งัวแล้วก็พูดพูดเราแค่เอายางมา
อุ้ยแต่จะ
คือว่าไปป้านขนา
มือเดียวนะบอก
อืม
มันก็งัดขังแก
หยัดก็บ่ได้ง่ายๆ กุมยังไงยังไง โอ้โห
เป็นไงที่แหละ แต่สิได้กินง่ายอยู่บ่
กุมไงมันบ่ขาด
โอ้ยพี่น้องเอ
มันขาดมันกูผ้า
้ ย
กุมดึงมันขาด
กุมดึงอยู่ยายบุญแล้วว่ะ
เขาบอกขาด
ก็บ่ขาดแล้วว่ะ
อ้าวนี่เอาอีเละๆจักหน่อยตอนนี้ <laughs>
มันอยากอ่อนเนาะ
อืม บ่อยากอ้อนแหละตั้งแต่มันอ่อนนี่แหละ
มันอยากนี่แหละตั้งมันอ่อนนี่แหละ บ่ได้อยากอ่อนเลยตั้งมันอ่อนนี่แหละ
ค่อยพันอันนี้มันบ่ขาดเอื้อ
อันใด
เขาพาไว้มันได้ลอยตื่นแล้วก็ลอยแก้วมัน แล้วเอามาล่าเมื่อให้เขาเนี่ยได้หันจังบลาย
อืม
เมื่อให้เสี่ยวเพิ่น
โอ้ทองทงบักใหญ่เฮ้ยแล้วเอามาล่าเอามา
นี่นะ
ไปเจ๊ดอกไม้บ่
ให้อัน
นี่จะเอาถือพาเนาะลงมา
เจดอกไม้
เออ เอากิน
ไม่ใช้ไฟถือผ้าน้อย
ยาย
ยายถือบ่
ใครไปซื้อ
บ่คือ
นี่ต้องจับขานะหนึ่ง
อู้อันนี้สี่ตาพุ่นนะ
แต่ละแม่ผ้าน้อยในกระตา
เดี๋ยวมันเลาะ
เอาดวงน้อยๆเด้อ ดวงตัวน้อยๆเอาเอาตัวน้อยๆเนาะ
ถ้ากินบ่เปื้อนก่อน กินได้เจ๊แหละบัดนี้อื้อๆๆๆอยู่
พันบ่ขาด
สี่ตา
ว้า
หันอ้อนบัดนี้ก็สิอันนั้นอยู่ แต่ว่า
ที่ตาพวกนั้นน้อยๆกันเนาะ
อืม
นั่นแหละที่มันเขานั่น
อืออือเจพละเมื่อแต่คืน
ทำ
เช้านี่
เมื่อนอนน้ำลอย
อืม
บ่มีวันไหวรถมันไหวรถเห็นทางมันบอกเขามามันยานรถมันต่ำมันยานคามาแต่เลยคา
มีผู้หญิงสวยเนาะ
ยู่นะยู่นะพอยู่อยู่จิแหละ
บ่
มาขี้
อัน
ได้พอ
ตมมา
ผู้ดึงนั่น
พออยู่หมองใดเอื้อนี่มันไปมันปิ้วปิ้วปิ้วมันเอาขี้ตมใส่ล่ะ
บ่ผู้ยู่นะมัน ผู้ยู่ <laughs> ผู้ยู่นะมันมี แต่ผู้ดึงนะมันบ่มีแจ๊บบ่บ่บุญ
ถามว่าแซ่บบ่บ่ได้หัว
เจ็บบ่แต่ว่าหัวเออ
ค่าแซ่บแล้วเอามายี่สิบบาทค่าผ้า
ถ้ากินแล้วก็เนาะ
<laughs>
พายกินนี่หยังวะโอ้ยแตกแล้วตอนนี้
มักตาลพอดียำกึดกึด
แซ่บเนาะ
พอดีหยำบ่บ่นั่นพอดีหยำได้ซ้ำน้ำตาล
แน่คันหัวมันสั่น
อยากนอนอยู่เด้
หมูปิ้งเขากินแค่แก้วานกินไล่ลัด
เป็นไง
หมูปิ้ง
เนี่ยเพิ่นน่ะบ่ได้กิน
อ้าวท้องกินกินกินไปได้ตาย
เอาโอ้ยขึ้นแห้งกระตื้มเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวๆ
น้ำตาลซ้ำ
อยากก็เวอร์กินเนื้อฮัน
เป็นอิหยังกระเพาะบ่
นั่งเบิ่งเขาก็ไปแต่
อืม
โอ้ย
เป็นกระเพาะนะยา
เขาไม่น้องไป
หมากตาลแทะกระเพาะเด้อพี่น้อง
เลือดทองทำแทง
แต่ขนาดเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้เป็นนี่ก็ยังกินนะโก้ย
กินได้ไปฮะ
เฮ้ยพี่ปอบเข่าก็ยังเบิ่งพี่มักตาลนี่ก็ดีเออ
บ่
บอกเขาพี่น้อง
แซ
คอยนะโว้ย่จนสิตายคอยจนเบื่อซ้ำว่าพอกินหลายนี่นะเขาจนว่า
บ
เห็นบ่จะเกิดนะจนได้เอาไปห้องหมอ
ให้ อืม
โอ้ย
ไปห้องหมอเออมัก
ตาลนี่นะ
เอาไปห้องหมอคืน
ตาลนี่ กลางคืนเลยได้
ว่าพี่บอกเขาได้ไป
ก็มันสิยืงหั้นเด้เอื้อ
อือ
มันบ่มีหยังบ่แล้วมันท้องอืดเด้
เอ อ อือ
อืม
มันจึงได้บัดมันกินอัน
มัน
ไข้ขึ้นไข้ขึ้นบ่
นี้ได้
อือ
กินจนอิ่มเลย
อืม
ม่วนมันกินนะบัด
มันอืดดิบาดนี้
นั่นเขาเริ่มเป็นแล้วเด้อเอื้อ
จังว่านั่นแหละ
นี่
ว่าสิให้เอื้อบุญพาให้กินสุดท้ายพาให้เอื้อบุญกิน
อืม
เราหาผ้าคือคือบ่
พาให้กินเลยนะ
เอาผ่าแล้ว
นึกว่าสิไปผ่าบ่
อืม
แล้วเพิ่นเอาผ่า
เออพอดีแซ่บได้ส่ำนี้น่ะได้
ก็ว่ายำ
เออซ้ำนั่นแหละ
แก้ได้
กึดๆนะเขาบ่อยากมันแก่โหมันมันมันจำนี่
พอดีต้มต้มหวานเนาะตอนนั้นน่ะ
อืม
ป้าในร้านกินกินเพิ่นก็กินจังไงชองไง
นี่หวาน
เพิ่นผู้มาแต่ปากช่องก็จักกินหรือบ่
ในขาวๆชิมมันก็ได้เอื้อบุญเอาอีกแล้วไหม
นี่เอื้อข้อยเฮ็ดเป็นชิมมันก็ได้พี่น้อง
อืม อืม
เฮ็ดเป็นแล้วบ่
เฮ็ดเป็นแล้ว
ยำไม่แบบ
หวานกว่าน้ำมะพร้าว
อืม
บ้านครัวแหล้วน้ำมะพร้าว
ฉ่ำอยู่ในปากเลย จะเอาร้านใช่ไหมคะไปแดะจีแหละ
เดี๋ยวนะก็
จะเอาลายทำไงคะ
เอาละลายค่ะ
อืม
เอาแบบนอนนั่น
แต่ว่าแต่มือเปียกบัดนี้ มันจากมือ ระวังมือเด้อบัดนี้
อย่างเงี้ยอืม
เสียงนก
มันสิแหละแหละเด้อพี่น้องอืมแหละแล้วชื่อแหละแล้วยังบ่แล้วอยู่พี่น้อง
แล้วนี่
น้องเหละต่อย
ผ้ามักตาลยังแหละอยู่
ร่างชื่อๆว่าจะอยากออกเลย
มักนาว
ทำมีน้ำใจ
อืม พอดีกิน
แก้วจ้า
จ้ะ
โอ้
อืม
เต็มหน้า
แก้ว
โอ้ยเลย
แก้วจ้าแก้วจ้า
อืม
แม่จ๋า
อืม
แม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋า
มันแตกอยู่แล้ว
แม่จ๋า
อ่อน
ไม่เอา
แม่จ๋าแม่จ๋า
บ่มีบ่มาบ่มัน
ยังบ่ทันเห็น
มาเนาะผัวเนาะ
ช่วยจังมา
แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋า
อืม เอื้อ
หือ
ผ่าทั้งหัวละเกียนถ่ายมันเอื้อ อืม
แตกเลยนี่
อืม
แม่จ๋า
สวยมาก
คือผ้าบักพร้าวไอ้บ่
โดย นั่นแหละ
อืม หวานอยู่
อุ้ย มันกระดิ่งเนี่ย
แม่จ๋าแม่จ๋า
เสีย
แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋า
อิ่มแล้วไหมคะ
อย่าเลย ได้
กินหลายได้กระเพาะขึ้นบ่
อืม
ใครติดมักตาลแล้วมันจะขึ้นเอง
รสชาติใน
มันอืดบ่
อืมมันอืด
ปลานี่กินช่องนะ
ไอ้บุญบ่จากไหนล่ะ
ช่อง
จอง
สอง
เอาอีกบ่ เอาในเม่นน่ะในจานนะ
แม่จ๋าแม่จ๋า
ค่ะหมักตาล
บ่นั่งกินกระบวกกระบวยอยู่พี่น้องเอ้ย โอ๊ย กล้องก็ได้
หมากเลยมันยังน้อยเนาะ
จ้า
อืมแล้วเขามาเล่นกินได้ดีน้อยเขามาขาย
น้อยโพดเลย
มือหนักบะโก
อืม
มาเล่น
มึงนั่งก็มาเอาเด้มึงนั่งนี่
คอหลอกเลย
เอา
เอาเมื่อเลยเด้
เอาหิว เออหิวขึ้นเมื่อเฮือนเลยได้ของงัว
จะว่าให้เกียนก้นบ่จิแหละ
ดู
เอาจะว่าจังได
แม่จ๋าแม่จ๋า
มันจะจีบออกง่ายหั่นนะ
คือผ้าบักพร้าวไอ้บ่
อืม
อืม
มันแล้วพันติดตาแล้วมันง่ายออกโลดเลย
เอาจ้ะ
อืมแต่มันก็ง่ายแต่ว่า
นั่นนี่ เห็นบ่เอื้อ
<laughs>
ฉันเขาได้สิทานขาย
เนาะ
อืม
เขาน่ะซ้ำว่าเขาปาดเอาในเฮาเห็นเขาเห็นเขาเอามีดเขานะ
เขาจิ้มเอาจิ้มเอาเขาบ่ได้ให้มันแตกได้มันชอดน้ำมันได้
เออ เขาปาดเจ๊ะเจ๊ะ
เขาเก่งแท้เนาะ
เขียนก้นมันละงัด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 โลดเขาเห็น
เจ๊ะเจ๊ะ
เออ
เขาเห็นเลยไว้เฉยๆ
อยู่แถวน้ำโมงน่ะเนาะ
ขายหนทาง
ทางไปเงินบ่บ่อยนะ
อันใด
กลุ่มมักตะอันทะเล
ก็ได้สูงแท้
แล้วเห็นอยู่วรรณคำน่ะเนาะทางเขาตะกี้เนาะ
เรานี่แหละ
อืม
ย่างอยู่บ่มีผู้กิน
เรานี่ตัดถิ้ม
นั่นแหละอย่างว่า
เจ้าตัดเห็นหยังเอื้อ
ตัดหากะตัด
บ่
โอ๊ย
แล้วเบิ่งบ่มีผู้กิน
มันจั่งใดล่ะ
เอาเทื่อหาวยำย่างอยู่เฮากายเมื่อเอ้ยเขาลงผู้กินมักตาลบ่วะ
อั่น <clears throat> กินน่ะกินแม่ใหญ่แบบว่า เขาเจ้า อั่น ไปตัดกิ่งมันยายถีบอยู่ในเดิ่นเราหั้นเดะ
เออ เขาไปเอาง่ามันดิ
ช่วงนั้นเราซื้อเดิ่นใหม่เนาะซื้อเดิ่นใหม่แล้ว
เออเขาไปชั่ว
อั่น อ้ายก็ว่าตัดถิ้มโลดน้อยเพื่อเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานมันสิตัดยาก เพิ่นว่าแนวนี้นะ
อันอยู่นั่น
เออ
น้ำมงอันทางเขานั่นทางพี่นะน้ำมงแถวเฮือนใครอินนะบ่
อืม ตรงข้ามกันน่ะ
นั่นแหละอย่างนั้นน่ะ
อืม
อืม นั่นแหละ
เฮือนไผจะตัวน่ะห้องกำลังสิปลูกน่ะ
ตัวใด ทางข้างเดิ่นเราน่ะ
เออเออพระเออ
เรือนเขาสุก
ก็ตรงข้ามกันกับเฮือนใครอินน่ะนี่
เดิ่นเรา
เดินเจ้าบ่น่ะ
อืม ในหม้องกกคูนเกเดอยู่น่ะ
นั่นแล้วน้ำมงคุณนั่นแหละ
ไม่ใส่เอื้อ
บ้านนาคำเด้
น้ำมงข้างเฮือนเขาอันนี้เปิ้งได
ทางเขาบ่อนลูกตาเลี้ยนเด้ตะกี้น่ะเขาตัดอืม
เฮือนเขาอันตะลุมน่ะมันห้องไฟใช่ตัวน่ะ
ต้นนั้นน่ะของเขาบักสุกปลูกใหม่นั้น
เออเออเออ
แต่เทิงขึ้นมา
โตโตขึ้นไป
เทิงขึ้นมาน่ะของเราน่ะมันมีกกคูนอยู่อันนี้ที่กลางเดิ่นน่ะ
อืมอืม
อันนั้นเดิ่นเราบ่ได้เฮ็ดหยังจักดี้ รั้วก็ยังบ่ได้เฮ็ด
นางฟ้าโคโล
มันบ่มีเงินเลย เฮ็ดรั้วก็เบิดเงินเป็นหมื่นพู้น เพื่อสิซื้อเสา
อืมสิว่าเป็นหมื่นบ่น้ำก็พอน้ำรักอีก
อืม
รักมันรักเท่าใดบัดนี้
ตอนนั้นมันยังใครเนาะทำงานกรุงเทพ
อื้อ เฮ็ดงานกรุงเทพก็พอไคแหน่
ก็พอได้ใช้เนาะ
อืม พอได้ใช้ เก็บ โอ้
เฮาก็บ่ว่าดอกค่ะสิบ่
จักปีไปเฮ็ดงานกรุงเทพเพื่อได้ส่ำนั้นก็
เอาแล้ว
เอาเด้อ
เออ
จะไปแต่น้อยๆ
อือ ไปได้ประมาณสิบเจ็ด นี่ก็เฒ่าแล้วเดะนี่
ถามแล้วบ่
เฒ่าแล้ว
โอ้ยถามแล้ว
ใกล้สิทำงานบ่ได้แล้วบัดนี้
ได้ ได้ล้านได้เลนแล้วบ่จักหะ
อั่น
มันก็ได้แต่ล้าน
หลานน่ะมีแล้ว
นักเรียนนะ
เหลนก็มีแล้ว
อ้าวมาดี
แม่นบ่ลูกไป
ที่นอนเล่นแหละบ่
ลูก อั่น <chuckles>
ทำไหน
ลูกอั่น
ลูกผู้ใดเลนน่ะลูกผู้ใด
อันนั้นเด้ บักเกิดเด้ผู้หนึ่งน่ะ หลานน่ะ
เกิดไงอ่ะ
มันได้ลูกสองคนแล้วได
อ๋อ
ลูก ลูกไอ้นานนั่น
อ๋ออ๋อ
อืม
ลูกไอ้นานนั่น
อืม
ผู้ใหญ่มันนั่น เป็นเหลนได้หลานเพิ่นน่ะ
เกิดน้ำลังยังได้เห็นหลานเห็นเลนเขาท่านคอยผู้เฒ่ากลัวเจ้า
ยังบ่ทันได้เห็น
คอยบ่ทันได้เห็นเลนได้มีแต่หลานได้
มันจะเห็นแตลาน
เอ้า คือว่านั่นน่ะ
เอาเจ้าก็ไล่มึงกว่าคันลูกอีรวยกับไผเอาผัวบ่มี
อืม
น่ะบ่ได้มีได้ผู้กก
ลูกนางรุ่นก็ยังบ่ทันมี
ไม่ใช่เลนน่ะมีแต่หลานได้บ่ทันได้เห็นได้แม่เขาน่ะเห็น ข่อยบ่ทันได้เห็นได้เขาเกิดน้ำลังข่อยเขาเห็นเบิดแล้ว
<laughs>
เล่นหลอดน่ะ
เฮาก็เห็นแล้วเด้ <laughs>
เออนั่นแหละเจ้าผู้น้องก็เกิดกินยังว่าเห็นแหละจำลูกก็ได้ข่อยผู้เกิดแต่ที่ใดข่อยบ่ทันได้เห็นหลานเห็นเล่น
แม่เราก็เห็นแล้วนะเหลน
อืม
ได้
แม่เราเห็นเหลนแล้วนะ
ลูกไผเลยฉันเลยเขาบักกองคำเนาะ บอก
ลูกบักกี้
เออ
ลูกหลานเอาผัวไว้แล้วเห็นเล่นไว้เห็นดีอันนี้ข่อยน่ะมันบ่ได้เห็นได้
กับ อืม
ถ้าเบิ่งลูกนางลอย
อืมเอาทั้งลอย
ยังว่าบ่ทันได้เอาดอกยังว่า
โอ้ย อย่าฟ้าวเถาะ เอามากะ
เอาลูกแล้วยากลูก
อุ้ย
อุ้ยเอือว่ะ
ยากก็บ่ปานใดดอกแม่ใหญ่บ่มีเงินเลี้ยง
<laughs> อู้ย
เออ
คุมื้อนี่ใช้แต่เงิน
นั่นแหละ คันไปบ่มีเงินเลยแหละ
อู้ย
เอ้า ว่านี่เว้ากันมาตาม
ชื่อว่าชูแนวเนาะ
ไปบัก
อืม
ไปบักช่องแล้วเว้ากันมาตามรถ
ชื่อแต่ชงเสือของใครบ่จักแพมเพิดบ่จักอีหยังบ่จักนม
แม่น
ก็เบิดแล้วบ่จักแนวกินแค่ปาก
อันเงินเลี้ยงลูกนี่ เก็บไว้โลดแสนหนึ่งผู้ผัวเพิ่นได้ว่า
ลูก
คืออั่น
เออ
หลานนั่นสาวดาอั่นมื้อวานนี้
บ่มีเงินเจ้าเป็นทุกข์เด้อ
ผ่าคลอดออกมาแล้ว
แสนหนึ่งนั่นแสนหนึ่งนะบ่แม่นดอกนะพี่น้องเฉพาะแต่พวกที่ว่าจำกัดสุดได้จังสิเลี้ยงลูกได้แสนหนึ่งก่อนสิออกนมนะ
อืม
เออ แบบว่าที่บ่ฟุ่มเฟือยมากมายกับลูกปานใดเดะ
โอ้เพิ่นสิได้ลูกก็เบิดเงินหลายแสน
อืม
อยากเจแลนี่แฝดนี่ปะโต้
เบิดหลายแสนเด้อค่ะ
เบิ่ง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องหมักตาล ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเรามากินหมักตาลกัน
หลายแสนก็แม่นมีผู้เลี้ยงช่อยอยู่บ่
โอ้
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้บ่เอื้อก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศพามักตาลกินอยู่
<laughs> บ่มีผู้เลี้ยงช่อย บ่ได้คือเมืองไทยได้
ฮ่มไว้ส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อสบายดี
เมืองไทยเขามีผู้เลี้ยงช่อย
สบายดีไปแล้วจ้ะพี่น้
ไปแล้วเด้อจ้า
อันดี
ไปบุญ
อง
สบายดี กินมาตาล